นี่นะ
ต้นน้ำตาอยู่ไหน
I I I
อลิส
Okay, one more, one more.
ทู
One little finger, one little finger, one little finger. Tap, tap, tap. Put your fingers up.
ไม่เอาเก้าอี้มันไปหน่อย
Put your fingers
Five six seven
They can trace number, yeah? Number six, number three, can, can do, yeah?
ระบายให้เต็ม ยังไม่เต็มเลย เอาให้เต็ม
เอมี่ระบายหรือยังเกณฑ์ระบายหรือยัง
And shake, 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 shake. Shake, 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 shake. Okay. We're gonna ride on a boat. We're gonna go on a boat. We're gonna row on a boat. So let's get our oars ready. Two hands. Close your hands. Are you ready? Are you ready? Okay. Row, row.
มากลับมานั่งกลับมานั่งกาวินมา
That's it. Thank you. Thank you. Thanks, thanks.
สี ลุกระบายสี
เดี๋ยว
นายดอกเล็กๆ small small เห็นไหมที่เจ้ากุ้งบอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขุนพลถึงไหนแล้วลูก
เจ็ดแปดเก้าโอเคเก้า
Four five ยังไม่ครบต้องตีได้ไหมพี่เอกลูกเปิ้ลอ่ะ The picture and circle.
แขนเราเลยนั่นแหละโอเค แบบนี้เลยนะ แขนตึงแบบนี้นะอ้าวพร้อมเตรียมตัวเตะขาเอาไปพุ่งไปเตะ เตะเลยแขนตึงเตะเลย
จะตามก้มลงลูก
มานั่งให้เรียบร้อยก่อนอ้าวยกโฟมขึ้นมา ยกโฟมขึ้นมาทุกคนยกทุกคนยกโฟมขึ้นมาแบบนี้ อย่าบังหน้าดิลูกไม่บังหน้าเออถืออย่างนี้ถือแบบซูโม่
อันนั้นจะเอาสีอะไรเลือกเอาสีเหลืองสีเขียวสีชมพู เอาสีอะไร
เตะมาเตะมาเรื่อยๆเตะมาเตะมาเตะมา ใหญ่เลยนะ
มือข้างบน สะบัดมือ
ไหนเข่าอยู่ไหนจับเข่าเร็วจับเข่าเข่าอยู่ไหนย่าลง